นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Hino 500 โดมิเนเตอร์ และรถบรรทุก Hino เจ็ดศูนย์ศูนย์ สเปนเดอร์ เอส อาร์ ภายใต้แนวคิดเป็นมากกว่าความสุดยอดของรถบรรทุกและรถโดยสาร More than the best เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัท ฮีโน่ มอเตอร์เซล ประเทศไทย จำกัด โดยท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ฮีโน่ มอเตอร์ เมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทย จำกัด พร้อมแขกผู้มีเกียรติในพิธี ได้ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทฮีโน่ ซึ่งประกอบไปด้วยรถบรรทุก Hino ห้าศูนย์ศูนย์ โดมิเนเตอร์ และรถบรรทุก Hino เจ็ดศูนย์ศูนย์ สเปนเดอร์ เอส อาร์ และรถโดยสารมินิบัส นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ฮีโน่ ริเอเซ่ ทู ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพ สำหรับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวในครั้งนี้ ฮีโน่กล้ายืนยันได้ถึงประสิทธิภาพของรถบรรทุกและรถโดยสาร ว่าสามารถตอบสนองความต้องการของธุรกิจได้ และกล้ายืนยันถึงคุณภาพ ตามมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่น ด้วยการรับประกันนาน ห้า ปี ที่สำคัญยังรองรับการใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ โดยรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวในครั้งนี้ประกอบไปด้วย รถบรรทุก Hino ห้าศูนย์ศูนย์ โดมิเนเตอร์ รถบรรทุก หก ล้อขนาดกลาง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และ สองร้อยสิบ แรงม้า บรรทุกได้สูงสุด สิบจุดห้า ตัน ด้วยรูปโฉมใหม่ ทันสมัย ทั้งภายในและภายนอก โดยภายนอกเปลี่ยนโฉมใหม่พร้อมไฟเดย์ไลท์ ที่ช่วยทั้งความสวยงามและความปลอดภัยในการขับขี่ และรองรับการต่อตัวถังประเภทต่างๆ ด้วยขนาดเชสซี สาม ขนาดคือ สี่จุดสอง ห้าจุดหก และ หกจุดหก ตามลำดับ ส่วนภายในเปลี่ยนเป็นรูปแบบเป็นสไตล์สปอร์ต ทูโทน พร้อมมาตรวัดแบบดิจิตอล ที่แจ้งเตือนรายละเอียดต่างๆที่สำคัญครบถ้วน ในส่วนของความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ รถบรรทุก Hino ห้าศูนย์ศูนย์ โดมิเนเตอร์ มีเกียร์อัตโนมัติ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ขับขี่ พร้อมกับที่นั่งแบบถุงลม ช่วยให้ปรับสรีระและสร้างความสะดวกสบาย และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของรถฮีโน่ทุกคันคือความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น ทัศนวิสัยในการมองออกจากภายในหัวเก๋งที่กว้างและชัดเจน พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ปรับระดับได้ ห้า ระดับ และไฟเดย์ไลท์ช่วยการมองเห็นได้ดียิ่งขึ้น เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด พร้อมระบบถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส รวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส และระบบช่วยเบรกลดรอบเครื่องอัตโนมัติ ช่วยสร้างความมั่นใจในทุกเส้นทาง ฮีโน่มั่นใจว่ารถบรรทุก Hino ห้าศูนย์ศูนย์ โดมิเนเตอร์ จะช่วยสร้างกำไรให้ธุรกิจเลือกใช้เพราะมาจากผลการทดสอบ รุ่นใหม่ประหยัดกว่ารุ่นเดิมมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และหากเทียบกับคู่แข่ง เมื่อเทียบในรุ่นเดียวกัน สามารถประหยัดในรุ่นที่เทียบดีกว่าสูงสุดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทั้งความสวยงามทันสมัย ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย พร้อมสร้างกำไรให้ธุรกิจคุณ รถบรรทุก Hino ห้าศูนย์ศูนย์ โดมิเนเตอร์ คันนี้ จึงเป็นรถบรรทุกเพื่ออาชีพสำหรับธุรกิจคุณ นอกจากรถบรรทุกฮีโน่หกล้อแล้ว ฮีโน่ยังเปิดตัวรถบรรทุกหัวลากขนาดใหญ่ ฮีโน่เจ็ดศูนย์ศูนย์ สเปนเดอร์ เอส อาร์ นำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น หัวลาก สี่ร้อยสิบ แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ห้องโดยสารขนาดใหญ่ พร้อมระบบรองรับหัวเก๋งแบบถุงลม สะดวกสบาย รองรับทุกการเดินทางในระยะไกล พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเต็มพิกัดสำหรับผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งระบบถุงลม ระบบ Cruise Control รักษาความเร็วรถให้คงที่ ช่วยลดความเมื่อยล้า และจุดขายสำคัญของรถคันนี้ เพื่อช่วยลดต้นทุน เสริมกำไรทางธุรกิจคือ ระบบยกเพลาล้ออัตโนมัติแบบถุงลม ปรับเองได้ตามน้ำหนักของรถบรรทุก เหมาะกับรถบรรทุกที่เน้นวิ่งแบบหนักไปเบากลับ ช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิง และลดค่าบำรุงรักษา และที่สำคัญ รับประกันนานถึง ห้า ปี ดังนั้นจะงานหนักงานไกล มืออาชีพเลือกได้ ฮีโน่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ สเปนดอร์ เอส อาร์ นอกจากรถบรรทุกทั้งสองคันนี้ ฮีโน่ได้เปิดตัวรถโดยสารมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นกับ ฮีโน่ วี เอส เอ ทู หรือ Japan Bus รถโดยสารขนาดเล็ก เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ขนาดยาว เจ็ด เมตร นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน มั่นใจได้เรื่องคุณภาพภายในห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบาย ยี่สิบ ที่นั่งสำหรับผู้โดยสาร พร้อมความปลอดภัยแบบจัดเต็มไล่ตั้งแต่โครงสร้างนิรภัยห้องโดยสาร เข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง พร้อมระบบถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า มั่นใจตลอดการขับขี่กับระบบ ที อาร์ ซี Traction Control ตัดกำลังเครื่องยนต์หากล้อไม่ยึดติดถนน รวมถึงระบบ วี เอส ซี Vehicle Stability Control ช่วยในการควบคุมรถ หากวิ่งผ่านจุดที่รถเสียการทรงตัว และปลอดภัยในทุกการเหยียบเบรก กับระบบเบรก เอ บี เอส Anti-Lock Braking System และระบบเบรก พี เอ บี Power Assisted Brake ช่วยเพิ่มกำลังเบรกหากมีการหยุดรถกระทันหัน และเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร ระบบป้องกันคันเร่งเมื่อประตูห้องโดยสารเปิด จะไม่สามารถเคลื่อนรถได้ หมดห่วง ไม่ต้องกังวลใจหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกับประตูทางออก ทั้งบริเวณข้างรถ ประตูท้ายรถ และหน้าต่างซ้ายและขวา และยังสามารถเปิดจากภายนอกเข้าไปได้ด้วยสวิตช์เปิดจากภายนอก เรียกได้ว่าปลอดภัยครบทั้งคัน สวยครบ จบในคันเดียว มืออาชีพต้องฮีโน่ รีเอเซทู หรือ เจแปนบัส เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ